ซึ่งนอกจากขบวนการค้ายาเสพติดแล้วนะครับ เรายังพบการลักลอบขนแรงงานข้ามชาติเข้ามาไทยอยู่เรื่อยๆ ล่าสุดนั้นฝ่ายความมั่นคงเมืองตากครับสนธิกำลังร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จับกุมรถกระบะ 2 คัน ขณะที่มีการขนย้ายแรงงานข้ามชาติผิดกฎหมายนะครับ มีทั้งชายและหญิงรวมกันแล้วเนี่ยกว่า 30 คนครับ ซึ่งหลังจากได้รับแจ้งว่ามีความเคลื่อนไหวของกลุ่มลักลอบขนแรงงานเถื่อน และจะใช้เส้นทางผ่านที่พื้นที่ของตำบลโป่งแดงไปยังจังหวัดกำแพงเพชรนั้น เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงอำเภอเมืองตากครับจึงร่วมกับตำรวจสภ.วังประจบ พร้อมด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้านและก็ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านตำบลโป่งแดง วางกำลังแบ่งเป็น 2 ชุดนะครับซุ่มดักรอ จนกระทั่งมีรถกระบะต้องสงสัยเปิดไฟวิ่งฝ่าสายหมอกมาตามถนนสายบ้านชลาดระฆังด้วยความเร็วสูง ชุดจับกุมครับจึงได้แสดงตัวเรียกให้จอดรถ แต่ว่ารถคันดังกล่าวก็ไม่หยุดกลับเร่งเครื่องหนี เจ้าหน้าที่จึงติดตามไปพร้อมกับใช้อาวุธปืนยิงขู่ และก็ทำการดักสกัดนะครับจนคนขับจนมุมต้องยอมจอดรถ ซึ่งก็สามารถสกัดจับได้ 2 คัน และคาดว่าหนีไปได้อีก 3-5 คันครับ จากการตรวจค้นรถก็พบแรงงานข้ามชาติ 34 คนเป็นชาย 24 คนและหญิง 10 คน ส่วนคนขับรถเป็นคนไทยนะครับให้การว่ามีอาชีพทำไร่อยู่ในพื้นที่อำเภอวังเจ้า และก็รับจ้างขนย้ายแรงงานเถื่อนนั้นเป็นอาชีพเสริม โดยทำหน้าที่รับช่วงลำเลียงแรงงานที่ลักลอบข้ามแดนมาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน แล้วมาพักรอในพื้นที่อำเภอบ้านตาก จากนั้นจะส่งต่อไปที่อำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชร โดยใช้เส้นทางสายรองผ่านตำบลโป่งแดง โดยขณะทำงานก็จะมีการโทรศัพท์ประชุมสายกันในทีมทุกคันนะครับ เพื่อแจ้งข่าวความเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่ตลอดทาง ซึ่งที่ผ่านมานั้นทำมาแล้วหลายรอบ จนมาครั้งนี้ถูกเจ้าหน้าที่ดักซุ่มจับได้ดังกล่าวครับ